ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงาน ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีนะคะ ฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้ตั้งแต่ต้นคลิปเลยละกันค่ะ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง นะคะ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง นะคะ วันนี้เรามานำเสนอตัวคูโบต้า L สามสองศูนย์แปด เอส พี ค่ะ สวยๆเดิมๆค่ะ สวยๆเดิมๆรถจอดไม่ค่อยได้ใช้งานนะคะ มีตัวรถค่ะ ใบดันเป็นคันโค้งค่ะ แล้วก็ผานพวนของช้างนะคะ ค่ะ ตามตัวรถแบบนี้นะคะ เดิมๆทุกจุดค่ะ ไม่เคยแกะไม่เคยอะไรเลยค่ะ เดิมมากๆค่ะ ไมล์ยังไม่ถึง
เก้าร้อยไมล์เก้า
พัน ไมล์เก้าร้อยกว่าๆเองนะคะ ค่ะ ราคาคันนี้เราเปิดอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ เดี๋ยวไปชมเสียงเครื่องกันนะคะ สตาร์ทติดง่ายค่ะ คันนี้ค่ะ บีบแตรหน่อย ค่ะ ค่ะ ระบบแตร ระบบปืนไฟอะไรครบทุกจุดค่ะ ติดทุกจุดเปิดไฟตา อ่า ไฟตาไฟเลี้ยวค่ะ ค่ะ มาพร้อมกับผาน ดี เอช ยี่สิบสอง ห้า นะคะ ค่ะ <laughs> ตัวนี้เป็นอุปกรณ์เสริมค่ะ หากไม่ชอบก็เอาออกค่ะ นี่เดิมๆจนแบบว่าเก่าเก็บมากๆค่ะ อยากย้ายขึ้นแบบว่าเรายังไม่ทันได้ทำการล้างนะคะ ค่ะ รถของเจ้าของสวนไผ่ค่ะ ค่ะ เขาก็เลยทำที่กันตรงแบบนี้นะคะ เอาสายยางมากัน ค่ะ สามสองศูนย์แปด เอส พี นะคะ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ พรุ่งนี้สามารถเข้าไปชมรถได้ที่ อ่า ร้านของเราได้นะคะ ที่ ว.เจริญแทรกเตอร์ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีค่ะ เดิมๆแห้งๆค่ะ พวกซีลพวกอะไรยังไม่เคยแกะเคยอะไรเลยนะคะ ค่ะ หากใครกำลังหารถรุ่นนี้อยู่ลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ ลูกค้าใหม่ก็กดติดตามเราด้วยนะคะ ทางช่อง YouTube ค่ะ วอเจริญแทรกเตอร์วังสามหมอ แล้วก็จะมีเอ่อ YouTube อีกช่องหนึ่งนะคะ เป็นชื่อเอ่อ บัญชาวัฒนพิทักษ์นะคะ เป็นเจ้าของช่องเดียวกันค่ะ มีสองช่องนะคะ ค่ะ ฝากกดติดตามเราด้วยค่ะ ตัวนี้เป็นปีจดทะเบียนน่าจะปีห้าเจ็ดค่ะ รอเล่มนิดนึงนะคะคันนี้ค่ะ รอเล่มนิดนึงค่ะ ใครหาเดิมๆไม่น้อยๆค่ะ คันนี้ก็ตรงสเปคมากๆเลยนะคะ สามสิบสองแรง เอส พี ค่ะ ไม่ไม่ถึง หนึ่งพัน นะคะ เดิมๆค่ะ ไม่ไม่ได้ปรับไม่ได้ตกไม่ได้แต่งอะไรเลยนะคะ ค่ะ ค่ะ มาดูรอบคันกันค่ะ ค่ะใบมีด
ใบดันอยู่เดิมนะครับ
ค่ะ
สีเดิมนะครับ
ค่ะ
ใบเต็ม
ยังเดิมค่ะใบยังเต็มมากๆเลย
อ่าแน่น
ค่ะ
แบตเตอรี่ไม่ติดนะครับถอดจากหกล้อมาใส่ จอดนานเป็นปีแล้วไม่ได้ใช้งานหม้อน้ำปกตินะครับน้ำไม่ดัน เครื่องยนต์เดิมนะครับไอระบายไม่ออกนะครับ ไม่หลวมนะครับเครื่องแน่น มาดูซีลล้อนะครับ ล้อแน่นโฟวินแน่นนะครับไอ้น็อต ถอด ล้อนี้ยังไม่เคยแกะสักตัวนะครับพวกล้อลูกหมูลูกหมากไม่หลวมนะครับดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็ไม่เคยถอดนะครับ ล้อแน่นเหมือนกันนะครับ ชุดโฟวินแน่นนะครับ รับประกันคันนี้เอาไปใช้ไม่ได้ซ่อมนะครับ แบตเดิมอยู่นี่นะครับผมถอดจากหกล้อนี้พวกนี้ไม่ได้เคยนี่นะครับ ตัวนี้ค่ะ เขาเอามากันสวนไผ่นะครับ กันอ่ากันหญ้า ชั่วโมงการทำงานเดิมๆนะครับเก้าร้อยสี่สิบหกชั่วโมงนะครับ ปืนไฟออกครบนะครับแกดัง ตัวนี้แบตเดิม ดูใต้เบาะนะครับใต้เบาะก็สีเดิมน็อตมาร์กยังอยู่ครบนะครับ หลังคาหลังคาไม่แตกนะครับ ดูชุดท้ายยางยางเดิมนะครับยางทั้งหน้าทั้งหลังเดิมหมด อ่าผานก็จะเป็น ดี เอช สองสองห้า ซี Heavy นะครับอ่าชุดท้ายไม่มีรั่วซึมนะครับเดิมหมด รถสวยพร้อมใช้ ผานไม่ค่อยได้ใช้นะครับใบหนาหนาเต็มเต็ม อ่ามีหนิมเกาะนิดหน่อยแต่ไม่หลวมนะครับชุดท้ายพวกนี้ก็ไม่หลวมนะครับ ดูเผาปั่น พี ดี โอนะครับ ใช้งานปกตินะครับเขาไม่เคยใช้งานนะครับ
ค่ะมีตัวลากให้ด้วยนะคะคันนี้มีชุดลากให้ด้วยค่ะ
มาดูคานใบมีดนะครับคานใบมีดแน่นนะครับไม่หลวมเนี่ยโยกไม่หลวมนะครับ
ค่ะ คันใบมีดแน่นนะคะพวกบูทพวกอะไรแน่นมากค่ะ
บูท บูทแน่นนะครับ ไม่หลวมไม่เขย่า
เดิมจริงๆค่ะ เดิม เดิมทุกจุดจริงๆค่ะคันนี้
ปืนไฟออกครบ
ยังไงก็ฝากฝากคันนี้ไว้ด้วยนะคะคูโบต้า แอล สามสองศูนย์แปด เอส พี ค่ะ อ่ารอเล่มนิดนึงค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ทีมงาน วอเจริญแทรกเตอร์ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีค่ะ ศูนย์แปดห้า ศูนย์แปดเจ็ด หกห้าแปดหนึ่ง นะคะ ค่ะ
อันนี้เดี๋ยวถอดออกก่อนนะครับ